การติดเกมมากเกินไป เป็นปรากฏการณ์ที่แพร่หลายในสังคมปัจจุบัน โดยเฉพาะในกลุ่มเด็ก วัยรุ่น ไปจนถึงผู้ใหญ่บางราย ที่หลงไหลในโลกเสมือนจริงของเกมออนไลน์ เกมคอนโซล หรือแม้กระทั่งเกมบนมือถือ ซึ่งในหลาย ๆ กรณี การเล่นเกมเป็นกิจกรรมยามว่างที่สนุกสนาน ช่วยผ่อนคลายความเครียด สร้างเสริมทักษะบางอย่าง และเป็นช่องทางในการสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคม แต่เมื่อใดก็ตามที่การเล่นเกมเริ่มเกินพอดี และควบคุมตัวเองไม่ได้ จนส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันด้านต่างๆ นั่นแหละครับ คือจุดที่เริ่มกลายเป็นการติดเกม ซึ่งองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้จัดให้เป็นโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่ง ภายใต้ชื่อ Gaming Disorder หรือภาวะติดเกมแล้ว เรามาดูกันว่าการติดเกมมากเกินไปนั้น มีผลเสียอย่างไรบ้าง อย่างละเอียดในมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ อันดับแรกเลยคือ ผลกระทบต่อสุขภาพกายครับ การติดเกมมักหมายถึงการใช้เวลาส่วนใหญ่ นั่งอยู่หน้าจอเป็นเวลานานหลายชั่วโมงติดต่อกัน การขาดการเคลื่อนไหวร่างกายเช่นนี้ ส่งผลให้เกิดปัญหาทางกายได้หลายอย่าง ตั้งแต่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบริเวณคอ บ่า ไหล่ และหลัง เนื่องจากอยู่ในท่านั่งที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานาน สายตาอ่อนล้า ตาแห้ง หรือปวดศีรษะจากการจ้องหน้าจอเป็นเวลานานโดยไม่มีการพัก นอกจากนี้ การนั่งนานๆ ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะน้ำหนักเกิน หรือโรคอ้วน เพราะขาดการออกกำลังกาย และมักจะกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพขณะเล่นเกม เช่น ขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลม ซึ่งมีน้ำตาลและไขมันสูง ภาวะขาดสารอาหารก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ หากผู้เล่นละเลยการกินอาหารให้ครบถ้วนตามมื้อ เพื่อที่จะเล่นเกมต่อ การนอนหลับก็เป็นอีกส่วนที่ถูกกระทบอย่างหนัก ผู้ที่ติดเกมมักจะนอนดึก ตื่นสาย หรือมีรูปแบบการนอนที่ผิดปกติ ส่งผลให้ร่างกายอ่อนเพลีย ขาดสมาธิ และมีภูมิต้านทานต่ำลง ทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นในระยะยาวครับ ถัดมาคือ ผลกระทบต่อสุขภาพจิตและอารมณ์ครับ การติดเกมอาจนำไปสู่ปัญหาทางอารมณ์ที่หลากหลาย ผู้ที่ติดเกมมักจะรู้สึกหงุดหงิด โกรธง่าย กระวนกระวายใจ หรือแม้กระทั่งมีอาการซึมเศร้า เมื่อไม่สามารถเล่นเกมได้ตามที่ต้องการ หรือเมื่อถูกขัดขวางไม่ให้เล่น การพึ่งพาโลกเสมือนจริงในเกมมากเกินไป อาจทำให้ผู้เล่นไม่สามารถจัดการกับปัญหา และความเครียดในชีวิตจริงได้ดีนัก และใช้เกมเป็นช่องทางในการหลีกหนีจากความเป็นจริง ส่งผลให้เกิดภาวะวิตกกังวล และความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือแยกตัวจากสังคมจริงได้ง่าย แม้ในเกมจะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นคนอื่น แต่ความสัมพันธ์เหล่านั้นมักเป็นไปในรูปแบบที่ผิวเผิน และขาดความลึกซึ้งทางอารมณ์ เมื่อเทียบกับความสัมพันธ์ในชีวิตจริง และเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือแพ้ในเกม บางคนอาจมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ และแสดงความก้าวร้าวออกมาครับ ไม่เพียงเท่านั้น ผลกระทบต่อการเรียนและการทำงาน ก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ครับสำหรับนักเรียนนักศึกษา การใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกม จะทำให้ขาดเวลาในการทบทวนบทเรียนทำการบ้าน หรือเตรียมตัวสอบ ผลการเรียนจึงมักจะตกต่ำลง ขาดเรียนบ่อย หรือหมดความสนใจในเรื่องการเรียนสำหรับวัยทำงาน การติดเกมส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงาน อาจมาสาย ขาดงานบ่อย ทำงานไม่เสร็จตามกำหนด หรือแม้กระทั่งถูกไล่ออกจากการที่ประสิทธิภาพการทำงานลดลงอย่างเห็นได้ชัด ความสามารถในการจัดลำดับความสำคัญของงานลดลง และมักจะให้ความสำคัญกับการเล่นเกม มากกว่าความรับผิดชอบในชีวิตจริง นอกจากนี้ยังมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทางสังคมและครอบครัวครับ การติดเกมทำให้ผู้เล่นใช้เวลากับครอบครัว และเพื่อนฝูงในชีวิตจริงน้อยลงทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างห่างเหิน และอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในครอบครัวได้บ่อยครั้ง เมื่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง หรือคู่ชีวิตพยายามจำกัดเวลาเล่นเกม ก็มักจะเกิดการต่อต้าน ทะเลาะวิวาท หรือแม้กระทั่งการโกหก เพื่อปกปิดพฤติกรรมการเล่นเกม การแยกตัวออกจากสังคมจริงทำให้ขาดโอกาสในการพัฒนาทักษะทางสังคมที่จำเป็น เช่น การสื่อสาร การประนีประนอม การแก้ปัญหาความขัดแย้ง ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นครับ สุดท้ายคือ ผลกระทบทางการเงินครับ แม้เกมบางเกมจะเล่นได้ฟรี แต่ก็มีเกมจำนวนมากที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อตัวเกม ไอเทมในเกม หรือบริการเสริมต่างๆ ซึ่งหากผู้เล่นไม่สามารถควบคุมการใช้จ่ายได้ ก็อาจนำไปสู่ปัญหาหนี้สินได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเป็นการใช้จ่ายเงินของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต นอกจากนี้ การที่ไม่มีเวลาทำงานหรือเรียน ก็ส่งผลกระทบต่อรายได้ หรือโอกาสในการหารายได้ในอนาคตทำให้ฐานะทางการเงินไม่มั่นคงครับ โดยสรุปแล้ว การติดเกมมากเกินไป ส่งผลเสียรอบด้านต่อชีวิตของผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย สุขภาพจิต การเรียน การทำงาน ความสัมพันธ์ทางสังคมและครอบครัว ไปจนถึงสถานะทางการเงิน ซึ่งหากพบว่าตนเองหรือคนใกล้ชิดมีพฤติกรรมติดเกม ควรตระหนักถึงปัญหานี้ แล้วมองหาความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ เช่น จิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยา เพื่อให้ได้รับการบำบัด และสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลและมีความสุขอีกครั้งครับ การรักษามักจะเน้นที่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การจัดการเวลา การหาทางออกสำหรับความเครียดที่ไม่ใช่การเล่นเกม และการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับคนรอบข้างครับ